ไปไหนกันน่ะ แม่ลูกน่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้องเมษาภูเบศนะคะ ตอนนี้ก็พานะคะ พังโมเมะนะคะ หรือสาวดอกแก้วของเราเองนะคะ มาที่ป่านะคะ มาแปลงหญ้านะคะ ที่แปลงหญ้านะคะ ซึ่งปีนี้นะคะ แม่ควานไม่ได้ไม่ได้ปลูกหญ้านะคะ เพราะว่าเอ่อคะแนนไม่พอในการซื้อพันธุ์หญ้านะคะ ก็เลยเอ่อปล่อยไว้ก่อนนะคะ ปีหน้าถึงจะทำการปลูกใหม่นะคะ เพราะว่าปีนี้ปลูกไม่ทันจริงๆนะคะ ก็ได้พานะคะ สองสาวสองหนุ่มนะคะ มาที่ป่าหญ้านะคะ ป่าหญ้าของเรานะคะ นี่นะคะ ช้างอยู่ในป่านะคะ วันนี้เป็นช้างป่านะคะ นี่นะคะ นี่นี่จ๊ะเอ๋ผู้บ่าวผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวน้อยครับ เดี๋ยวจะเอาเตยไปโซเอาเตยไปเสียงเถอะเบิ้งเด้อเดี๋ยวจะเสียงเสียงเตยให้เบิ้ง ย่างวนไปก็วนมาเอา เอา อืมเอา
หน้าชัดหลังเบลอ
อ่ะ ก็กินนะเตยบ่ไปใส่ดอก เออ <laughs> ย่านเตยหาย <laughs> ย่านเตยหาย <laughs> ก็ไปหากินวะเตยว่าไปใส่ดอกนะคะ ห่วงเตยนะไม่ได้ห่วงแม่นะคะ ตอนนี้ไม่ได้ห่วงแม่พลอยแล้วนะ
ไปหญ้าเต็มอยู่พุ่น
ไปหากินยานู่น เตยบอกไปกินยานู่นนะคะ นี่แม่พลอยนะคะ
ไปไปกินหญ้าไป
ไป
ไปดู
เตยบอกไปกินยาเร็วๆ เตยบอกให้ไปกินยา ยังหาลุงไม่เจอนะคะ ลุงก็มานะคะ ลุงทองคำนะคะ นะคะ โอ้ยโอ้ยเล่นเล่นเล่น เล่น เล่นเอาเอา ไม่ยอมกินเลยนะคะคึกคักออกจากบ้าน เตยบอกให้ไปกินยาไว้ให้มายืนเฝ้าเตย
หญ้า
เออ เดี๋ยวว่ามีแหงยางกลับบ้านเด้อ
บ่มีแห้งแลน
<laughs> มานี้วิ่งอย่างเดียวนะวิ่งจนถึง วิ่งตามรถจนถึงนะคะแม่แม่ค่ะ
มาเร็ว
อ่านี่
ไปเร็ว
อืมบชน
มาเร็วมาเร็ว
นี่
นี่ไหม
เอา
เอาเร็ว
บชนเอาเอาบชนเนี่ย แม่ดูที่ขานะคะ ขานะคะ <laughs> แม่แม่เห็นเป็นอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ใต้คลิปนะคะ <laughs> คอมเมนต์บอกหนูด้วยนะคะ ใต้คลิปนะคะ แม่แม่นะคะ ที่ขานะคะ ที่ขา นะคะ <laughs> เอาเดี๋ยวพากันมุดไปซ้ายมาหาหญ้ากินเร็วๆเดี๋ยวจิไปเบิ่งลุงทองคำแล้วลุงทองคำอยู่หม่องใดบ่รู้นะคะเดี๋ยว ดูสองแม่ลูก เอา คุณยายกินอย่างเดียวนะคะคุณยายโมเมะกินอย่างเดียวเลยทำไมสองคนนี้เอาเอา เอา พังต้นไม้เป็นแถบๆ เอา หาย หายเบดแล้วเถอะค่ะแม่ <laughs> เห็นแต่ดากไวๆ <laughs> มากินหญ้ากับเตยเร็ว มากินหญ้ากับเตยเร็ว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  แต่ปกตินะถ้าเอามาป่าเราต้องเอาเชือกมาผูกมันที่ตัดได้ง่าย รอบรอบหน้าต้องถักเชือกไว้เอามาผูก ผูกเชือกเอาดีกว่า ตาเอ๋ ห่วงนอนกับห่วงนอนเอาเอาเอาอย่างไรสิเลนก็สิเลนเอาเอา อาถูถูถูต้นไม้เบิ้ง ไปแล้ว เตยก็ต้องยืนเฝ้านะคะพอกลัวโซ่พันกับแม่นะคะเดี๋ยวจะเจ็บขานะคะ แต่ตรงนี้อ่ะเย็นมากเลยอากาศเย็นมาก บรรยากาศน่านอน เตย เตยพาเที่ยวแน่เตย <laughs> เดินไปเดินมาก็ไปยืนเฝ้าเขาโอ้มันสิได้กินบ่หยานะเอา เอาดูดูดูเขาทำ ดูเขาทำ ไปแล้ว ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่แม่ค่ะเป็นกำลังใจนะคะให้ครอบครัวน้อยๆของเราด้วยนะคะ นะคะมาดูนะคะ ว่าเป็นความสนุกสนานโอ้หิวนม ของน้องช้างนะคะที่จะได้ออกมา ผ่อนคลายข้างนอกบ้านนะคะ นอนตื่นก็สาย กินก็เก่ง หิวนมแล้วกินนมแล้วดูดูรอดูนะแม่แม่ว่าจะหลับไหม เฮ้ยสินอนบ่ ได้ยินแต่เสียงลุงถูต้นไม้อยู่นะคะเดี๋ยวไปดูลุงกันนะคะแม่แม่ค่ะคลิปหน้านะคะคลิปหน้าจะเป็นลุงทองคำนะคะ นะคะฝากติดตามด้วยนะคะแม่แม่ค่ะนะคะสวัสดีค่ะ